ผู้ชายคนนี้เขาชื่อติงตอง เขาเป็นคนติงตองไปวันๆ และที่สำคัญ เขาเป็นคนซื่อบื้อขั้นรุนแรง ซื่อบื้อขนาดไหน ไปดูกัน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 
อะไรดิงทอง ดิงทอง เจ็บเลย นั่งกันนะ น้องอ่ะนะอยู่นี่นานมากเลยนะพออย่างตันจากดอยมาน้องจะได้ไม่กอกันใหญ่ๆนี่
น้ามีอยู่20นี่เอาไป20ก่อนได้ไหม
ก็ได้แต่นั่นเลยนะนาติดน้องอยู่ ที่บาทเดี๋ยว1 2 4 8 8 10น้องคิดดอกกันนะ
แล้วน้องคิดแป้งไหม
ไม่แพงไม่แพงน้องคิดบาทละ10
นี่บาทละ10นู่นละยีน้องคิดทุกบังนาชอบ
นะอย่าแค่คืนนะ เดี๋ยวน้องไม่ได้ดอกน้องไปก่อนนะ
เป็นนี่เลยเรา
ดูสิครับท่านผู้ชมความซื่อบื้อของนายติงตอง ขนาดเด็กยังหลอกได้เลย
น้องลืมเพื่อนน้องไปก่อนนะ
แต่ดูซื่อบื้ออย่างนี้เขาก็มีแฟนนะครับ เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชม แฟนของเขาสวยใช่ไหม ทุกคนคงอิจฉาละสิ
ไข่ติดไข่วะ
นี่ถูกน้องเออหรือเลาะมาแล้วใช่ไหมนี่
บ้าเจอน้องเออหรือไม่ได้ลอกเขานะน้องก็แก่ใจดีให้เขาติดต่อ80 บาทโด
บอกบันปื้อดีวะไปกลับบ้านมา
ถึงเธอจะดูสวยอย่างนี้ แต่ทว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนขี้เขินขี้อาย ไม่กล้าพูดอะไรตรงๆ
ดอเอฮอด่าง
ตัวเองนี่เราก็ไม่ทำอะไรอย่างหวะอย่างหวะกันมานานแล้วนะ
อะไรของตัวเองอะยังว่า
ไอ้บ้าก็ขึ้นนะ
ตัวเองก็บอกเขามันเขาได้ทำทุก
ก็ออกกำลังกายแก่ตัวเอง
อ๋อ ออกกำลังกายได้ตัวเอง1 2 1 2 1 2 1 2เป็นไงบ้างตัวเองตัวเองเขาเก่งไหมแต่เขาก็เปลี่ยนใจอยู่นะว่าทำไมตัวเองให้เขาลงกายกันคืน
ค่อยทำอย่างว่าปันนี้ไม่ใช่ไปออกกำลังกายอยู่
ยังว่าอ๋อ เต้นในโรบิกใช่ไหมได้เลยตัวเอง1 2 1 2 1 2
ไอ้ติ๊งต้องนอนแล้ว
ก็ทำได้ผิดวะ นอนวะ
ไปอาบน้ำไปไม่เนื้อ
ไปก็ได้
นี่แหละครับปัญหาใหญ่ของหนุ่มซื่อบื้อกับสาวขี้อาย
ฮ่าเหนื่อยจังวันนี้ เอาตัวเองน้ำเหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยมากเลย
ตัวเองไปนอนสถานที่กันมากมายเขาอยากขย่มนี่
ตรงนี้เลยอะตัวเองเขากลัวคนมาเห็นน่ะ
นะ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 
ได้ครับ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ขย่มรถ
อ๋อเขารู้แล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ตัวเองเขาเหนื่อยเลยนี่เขาห่มจนไปย่างวัวมาเลย
โอ้ยยุ่มไปตายยุ่มไปเลยเดินรับบ้านแล้ว
เราทำไรผิดวะทำไมต้องโกรธด้วย ผมโตวะ
อุ้ยโดนี้โดนี้โดนี้ เชี่ย3,000 บาทไอ้ เชี่ยโคตรได้เลยว่ะเกมนี้ อ่ะไอ้ติ๊งตองมึงมาวันนี้ยาเลยกูเล่นเกมใช่ไหมกูมีเกมใหม่มาแนะนำเกม MDN มึงสิ เอ้ยสำนาใจถือกูรู้อย่าเล่นกับมึงอย่าเล่นมึงกันหลายไปเลย SMDN มึงสิวะเกมนัดเนียนแทมนุกกันกูบอกไว้
เอ็ดไหล
มัน
เดี๋ยวก็เอ็ดผมนี่ก็เรียนดู
เจ๊ละมึงดอกกระยายแล้ว
ยานไม่รู้มันคือจนมันเกลียดผมเยอะเลยผมแล้วมันใจผมไป ออกกำลังกายหัวคำ ใจผมไปก็ย่อมต้นยางในสวนยางเลยตาถ้าผมทำอะไรมันยังไม่ได้ทันใจมันเลย
โอ้ไอ้ติงตองแสดงว่ามึงไม่ได้ทำการบ้านเลยนะเด้งนี่แหละที่เมียมึงกูดกูก็ว่าเลยใช่เมียมึงกูดเร่งมึงลบไปทำการบ้าน มั่งนะให้ส้มเกใจอายไปเลย
ได้เดี๋ยวผมจะกลับไปทำให้ดีที่สุดเลยผมกลับไปทำการบ้านชุดใหญ่ก่อนวันนี้
ดีนี่มึงคิดได้นี่
ขอบคุณมาก
ครับผมกับ
ไปก่อน
ต้องคิดได้ ว่าใจเมียมันโกรธ บ้ามาก ทำการบ้านให้เมียมั่ง
เออมันดูดีต้องไม่เข้าใจน้องสักทีวะ
ตัวเอง ก็รู้เรียนว่าตัวเองกดอะไรก็ ตัวเองก็ทำงานบ้านใช่ไหม วันนี้ก็จะทำให้ชาแก่ใจตัวเอง
ก็ดีใจนะที่เราเองเข้าใจก็จัดมาเลยค่ะทีละ
ตัวเองยายก็ทำงานบ้านช่วงอาจารย์นี่ก็ช่วยหน่อยนะ ก็มีความรู้มานะตัวเองว่า1 บวก 1ก็4 4 บวก 4เท่ากับอาจารย์คงสั่งการบ้านมาได้ก็ว่า
เราเลิกกันนะไอ้ซื่อบื้อเรื่องแค่นี้ก็ไม่เข้าใจ
ก็ทำได้พี่ตัวเองก็ขอโทษ
มีปัญหาเลยนะ
อุ้ยมีคนมา
ใช่แล้วไอ้ติ๊งต้องโบโดรอบแรกกันแล้วเห็นเดี๋ยวจัดก้าวข้องกันอยู่ละ
ติ้งต้องไม่รู้ทำยังไง ติ้งต้องพยายามทำทุกอย่างเลยนะติ้งต้องว่าติ้งต้องพยายามทำดีที่สุดเลยทั้งเรื่องทำการบ้านทั้งเรื่องขยุ่มแล้วก็ทั้งเรื่องกำลังกายติ้งต้องทำมาหมดเลยนะ
ไอ้ติ๊งต้องมึงใจเย็นๆเดี๋ยวกูไปเคลียร์ไอ้ไอ้
ว่ากันนะ
โอเค ไอ้อุ้ย ว้าวสิกระเดว
พี่จะไว้เล่นแล้วช่วยน้องทีได้ไหมอ่ะตามันแข็งเกินไป
ได้เลยน้อง โอ้ย โอ้ย ไอ้ติ๊งต้อง ยายนี่กูเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะมันคงอารมณ์ดีขึ้นแหละกูอะ
กูขอบใจนะที่ช่วย
ไอ้ไม่ต้องขอบใจ กูเต็มใจทำให้เดี๋ยวถ้าวันนี้ไอ้มันอารมณ์เสียละมึงแค่บอกว่าเดี๋ยวกูมาช่วย แต่ว่ากูกลับบ้านก่อนนี่รถตีมันกูคว้าไปก่อนอะนี่กูตีบกันไปรถที่เดินกูกับมึงเลยยังโอ้ย
น่าดีใจ
สดชื่นจังเลย
อายดีขึ้นแล้ว
ดีที่สุดเลย
และมหากาพย์ความรักของนายติงตองและอีอายและไอแต้วแวดก็ได้จบลงอย่างมีความสุข